สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับ ในช่วงแลงครับ ช่วงแลงมื้อนี้ก็ฝนตกรินเด้อพี่น้อง ครับ บรรยากาศฝนเพิ่งเซาไป นี่ครับ กลางจ่องครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นตกรินโปรยๆ ไปๆ ครับ เลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวน ครับ เบิ่งปลาครับ ปลามันสิออกจากสระบ่ นี่ครับ สระอยู่ข้างนี่ครับ ปลาจะออกไหมครับ เพราะว่าหั้นฝนตกแฮงครับ ในสวน เบิ่งครับ หญ้าจะล้มไปครับ น้ำเพิ่งไปว่าหั้นครับ ครับ น้ำแฮง พุ้นแหละครับ น้ำ ธรรมชาติตอนเย็น เดินดูน้ำ ดูข้าว ครับ เบิ่งน้ำมันนะครับ น้ำในข้าวครับ โอ้ ไหลลงมาทะเลครับ บรรยากาศ เสียงเขียดฮ้องครับ ในช่วงฝนตกเซาไปแล้ว ครับ อากาศฝนตกฝนลงนี่แหละครับ โอ้ย หน้าฝนเนาะครับ เบิ่งข้าวกำลังตั้งท้องครับ น้ำเต็ม <laughs> จากบ่มีน้ำ น้ำอะจะเลยครับพี่น้อง โอ้ ครับ มาเอาน้ำไปนำเนี่ยครับ เลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนยามมื้อแลง ฝนตกริน กับบรรยากาศในสวนเกษตร นี่แหละครับพี่น้อง การที่เฮาเฮ็ดอิหยังก็บ่ได้ว่าได้มาง่ายๆ สิ่งที่เราทำไม่ได้มาง่ายๆ ครับ กว่าจะทำได้ทุกอย่างก็ลำบากเนาะครับ ครับ เฮ็ดนาข้าว เฮ็ดไร่ข้าว นาข้าวก็จั่งซี้แหละครับนี่ ครับ เดี๋ยวนี้ก็ตกรินๆ อยู่ ครับ น้ำก็ไหลคือเก่าละพี่น้อง เบิ่งน้ำ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งน้ำ นั่นครับสายน้ำ พุ้นครับ น้ำก็สิลงไปพุ้น พุ้น ครับ ตรงนี้จะเป็นปล่องน้ำ ทางน้ำไหล คือเก่าล่ะครับ นี่ครับ น้ำบ่ทันได้ลดเลย แต่ว่าก็สิรอน้ำลด เปิดน้ำไว้ บ่ได้ปิดครับ เพราะว่าคันปิดสิท่วมข้าว เพราะว่าข้าวเฮาตั้งท้องแล้วครับ นี่ครับเสียงน้ำ นี่ครับ น้ำบ่ทันได้ลงมาฮอดเด้พี่น้อง พู้นจากพุ้นแล้วครับ แล้วตัวนี้ก็เฮ็ดท่อเป็นท่อระบาย ก็ท่อบ่ใหญ่แฮงดอก ก็ท่อใส่ในสวนครับ ก็ใครอยู่มีหม่องระบายเนาะครับเนาะ ครับ น้ำก็สิไหลลงพุ้นละ ครับ บรรยากาศตอนแลงครับ ข้าวตั้งท้องแล้วพี่น้อง ซอดแล้วก็มี ในฮั้วในสวนของเกษตร ครับ ทักทายพี่น้องคือเก่าครับ ในช่วงยามมื้อแลงเนาะ ก่อนสิค่ำ เดี๋ยวนี้ก็ฝนตกรินอยู่ครับ ก็เสียงฟ้าเพิ่นก็ฮ้องอยู่ ก็เลาะเบิ่งคือเก่าครับ เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ เบิ่งธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมซุอย่างซุแนวครับ สดๆ เลยครับ ไม่ได้แต่งเลยครับนี่ กับน้ำเพิ่งลดครับ บางหันน้ำเต็มเบิดกับน้ำมื้อนี้ ครับ ก็มืดมาอีกคือเก่าแล้วครับ สงสัยสิตกอีกดอก เพราะว่าได้ยินข่าวว่า ฟังข่าวว่าพายุเพิ่นเข้าเนาะครับเนาะ ครับ ทักทายพี่น้องคือเก่าในฮั้วในสวนของเกษตรพอเพียง หรือว่าเกษตรผสมผสานครับ เกษตรอินทรีย์ชีวภาพรวมกันเบิดแล้วครับ ในบรรดาของเกษตร ในการลดต้นทุนในภูมิปัญญาของเฮาเนาะครับเนาะ ครับเกษตร ทักทายพี่น้องยามมื้อแลงครับผม ช่วงค่ำๆ